โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ OMEGA TH นะผมนะโอเควันนี้เราก็จะมารีวิวคนใน clan นั่นเองนะผมนะรีวิวสตรีมเมอร์ใน clan นะผมนะว่ามีทั้งหมดกี่คนนะผมนะที่เป็นสตรีมเมอร์ใน clan นะผมแล้วก็มีเพจอะไรบ้างนะผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันไปเลย โอเคเปิดมาหน้าแรกนะผมนะเดี๋ยวเราไปที่หัว clan ก่อนละกันเนาะนี่ไอซีแม็กนะผมนะ top หนึ่งของเซิร์ฟครับผมโอ้ยเอาเรื่องจัดนะแต้มสี่หมื่นหกนะผมนะ คิวเดก็ไม่ต้องพูดถึงครับอย่างเวอร์นะผมสิบเก้านะครับผม อัตรายิงหัวนะผมนั้น สี่สิบห้านะผมนะท่านออกไอซีแม็กนะผมนะ โอเคมาดูคนต่อไปเลยผมนะผมนะครับผมโอเมก้านะผมนะ stream เพจ OMEGA TH นะครับโอเคสกอร์ก็ ไม่เท่าไหร่ครับสิบเก้าครับผม อัตรายิงหัวสามสิบสองนะผมนะโอเคก็เล่นไปเก้าร้อยกว่าเกมนะผมนะ โอเคมาดูคนที่สามเลยนะผมนะที่เป็นสตรีมเมอร์นะผมนะนี่ลิจังนะผมนะเพจก็ตามนี้เลยนะผมนะ บอกเลยว่าคนนี้ คิว ดี เอส สูงมากนะผมนะโอ้โหอย่างท็อตบอกเลย นี่ คิว ดี เอส สามสิบห้าจุดหกสองนะผมเอหกห้านะผมนะอัตรายิงหัวยี่สิบแปดนะผมเป็นมือ sniper นะผม โอเค มาดูคนต่อไปครับผมทางด้านของอานนท์นะผมนะ นี่แต้ม แปดพัน กว่าครับผม แปดพันหกร้อย นะผม stream เพจอานนท์นะครับผมนะ ก็ คิว ดี เอส นะผมเล่นกับหวานใจนะผม คิว ดี เอส ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะแต่ก็ตึงอยู่ครับตึงครับอานนท์ตึงจัดเลยบอกเลยต้องไปดูเองที่ stream นะถึงจะรู้ว่าน้องก็ตึงแค่ไหนนะผมนะโอเคก็ คนต่อไปครับผม อานนท์แล้วก็เออนี่ลักซัสนะผมนะลักซัสเอ็มนะผม stream เพจลักซัสเอ็มนะผมนะอันนี้เล่นเล่นไม่ค่อยได้ดัน ไอ ดี หลักนะผมนะเพราะว่าดันอีก ไอ ดี หนึ่งเนาะ โอเคก็แต้ม ห้าพัน กว่า คิว ดี ก็สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดนะผมนี่ คิว ดี สิบเจ็ดนะผมนะอัตรายิงหัวก็ สามสิบหกนะผมนะท่านของลักซัสเอ็มนะผมนะก็ไปดูกันได้เนาะพี่รัก stream ช่วงนี้ก็ stream ตอนกลางคืนนะผมนะ โอเคมาดูอีกคนนึงครับผมทางด้านของน้องกระปอมนะผมนะ นี่ stream เพจกระปอม ซี เอช นะผมนะน้องกระปอมนะผมนะ คิว ดี ก็สิบสามนะผมนะอืม สิบสองจุดเก้าเจ็ดนะผมอัตรายิงหัวก็ห้าสิบสองนะอย่างเว้ยอัตรายิงหัวห้าสิบสองทุกคน สุดจัดนะผมนะโอเคก็เดี๋ยวไปดูคนต่อไปเลยครับผมโอเคนี่เลยครับผมเอสโนแลนนะผมสุดหล่อนะผมนะโอเคไอโนแลนนี่เพิ่งเปลี่ยน ไอ ดี เล่นนะผมนะ ไอ ดี ที่ดันตอนแรกอะ rank Grand top ร้อยแล้วนะแต่ว่าเปลี่ยนเล่นเนาะไปเล่น ไอ ดี นี้แทนก็เหมือนจะเหมือนจะแบบ ยังไงของน้องไม่รู้นะผมแต่ว่าน้องเปลี่ยน ไอ ดี เป็น ไอ ดี นี้แล้วนะผมนะนี่ไง เพจ โนแลน เอ็กซ์ ทู นะผมนะก็ไปดูกันได้เนาะสำหรับโนแลนนะผมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปเลยละกันนะครับผมนะ คนต่อไปนั่นก็คือ Midnight นะผมนะโอเคน้อง Midnight นี่ stream อยู่เพจ Midnight นะผมนะเป็น นี่ สกอร์ก็อย่างเวอร์นะผม สิบเก้าจุดแปดเก้า นะผมนะอัตรายิงหัว ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด นะผมนะ ทางหน้าของน้องมิดไนท์นะผมแต้ม หกพันห้าร้อย เนาะ โอเคมาดูคนต่อไปกันเลยนะครับผม นี่น้องโอเมทิกนะผมนะหรือน้องน้องไฟเนาะ stream เพจโอเมทิก ซี เอช นะผมนะโอเคก็คนนี้ก็เป็นมือ snipe หลักของตี้นะผมนะสกอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับอย่างเวอร์ สามสิบหกจุดสามห้า ครับผมอัตรายิงหัวก็ สามสิบหกจุดเก้าหก นะผมนะขนาดเล่นแต่ snipe แต่ว่าอัตรายิงหัวนี่ก็อย่างเวอร์นะครับไม่ธรรมดาเนาะ สำหรับคนนี้ โอเคก็ไปดูคนต่อไปเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูคนต่อไปครับสตรีมเมอร์อีกคนหนึ่งนะผมนะนี่ เอสอาจาร์กนะผมนะนี่เพจ นุ่นนี่อะใช่ปะ ผมอ่านถูกปะวะ ก็นี่ครับตามนี้เลยเนาะ stream ตามนี้เลยเอเพจตามนี้เลยก็ไปดูกันได้นะครับผมสาวสวยเนาะประจำเพจนะผมนะเอ้ย <laughs> สาวสวยใน clan เนาะโอเค สกอร์ก็ตึงพอสมควรเลยครับผมนี่เป็นไง อัตรายิงหัวอย่างเวอร์ โอเคคนต่อไปแล้วผมนะนี่ฮัลโหลกิกี้นะผมนะเพจ ฮัลโหลกิกี้นะครับอันนี้คือชื่อเพจเขาใช่ไหมน่าจะใช่เลยเนาะเป็นสาวสวยอีกหนึ่งคนในแคนเอสนะผมนะ ในนี้น่าเป็นตัวรองนะไม่รู้เหมือนกันเนาะ โอเคตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลย นี่ชื่อเพจก็ตามนี้เลยนะผมนะก็ไปดูกันได้นะครับผมสำหรับ อีกคนนึงในแคนเอสนะผมนะ โอเคเดี๋ยวไปดูคนต่อไปแล้วละกันเนาะ นี่คนนี้ครับผม ฮารุฮารุนะผมนะเพจก็ตามนี้เลยเนาะฮารุนะฮารุฮารุนะผมนะ ก็ไปดูกันได้นะครับผมสำหรับ สาวสวยอีกหนึ่งคนประจำเพจนะเอประจำแคนนะผมนะชื่อเพจก็ตามนี้เลยนะผมก็ไปติดตามกันได้นะผมนะ
A few moments later.
ก็ทั้งหมดทั้งมวล